อะไรวะนะ อะไรกันหรือ
ใช่พอบอกมาดีปุ๊บเขามานอนก่อนพี่เลยคืนนี้
บอกเด็กจะซื้อ
ถ้าถามว่าถ้าถามว่าถ้าไม่ไหวมันก็ถามเลยว่าจะเล่นกี่ใบก็บอก
พี่ไม่บอกไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟ
ถ้าไม่ไหวพี่บอกเลยก่อนนะคุยนาทีซีเลยพี่ถ้าไม่ไหว
เอากี่ใบเอากี่ใบเอากี่ใบบอกเลย
ไม่ไหวจริงอ่ะ
ย้ำไหม
พี่ก็ต้อง
พี่ก็ถามเขาว่า
เออ
เป็นเป็นยังไงมันแฮดดังไปเหรอหรือยังไงก็
หลวงปู่โต๊ะปิดตา
ดีๆก็ได้มันแฮดดังไปเหรอ
ไอจูมันมีมันมีอุปกรณ์ใหม่ที่เขาเอาไว้กันเอาไว้แหกปากไอจู
ที่ที่คอ
ไอ้ไม้ใหม่อ่ะพี่เปาไม้ใหม่อ่ะพี่เปาไม้
ที่เอาไว้แหกปากไอ้เพื่อ
ไม้ใหม่อ่ะพี่
เพื่อจะบรรเทา
เออเอาไงดีอ่ะ
เออจุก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 
แต่เดี๋ยวเรารอคุยกับลุงก่อนว่า
เราที่อวยพรให้พี่บอกว่าเออ
ไอ้จุกโหลดโหลดโหลดแอปพี่ป้าเดี๋ยวส่งแอปให้แอปแอปหาผีดูเปล่าแอปสแกน
ไปให้เป็นเจนแต่เรื่องดีๆนะพี่เนาะ
ไหมหรือว่ายังไง
แอปสแกนเอาป่ะเดี๋ยวให้พี่เปาส่งให้
ที่มันเต้นในแอปอะได้สัตว์
เฮียเซิร์ฟจะทิ้งกูไปแล้วเหรอไอ้สัตว์
แล้วไอ้สัตว์
แอปตัวขี้ก้างอ่ะเอาป่ะ
ไอ้เฮียไอ้เซิร์ฟมันจะย้ายบ้านแล้วเหรอ
แรกก็อาจจะไม่มาก็ได้
เออทำบุญบ้าน
พี่ทำบุญบ้าน
พี่ว่าพี่ว่า
แต่ย้ายไม่อยู่
เอาทั่วไปว่าก็พอแล้ว
ผู้เชี่ยเจ
มันมีสารมันมีอะไรบ้างมีมันมีแบบมี
ไม่พี่พี่เซิร์ฟแล้วเขามีเจ้าที่หรืออะไรป่ะ
มี
ไอ้เซิร์ฟโดนผีหลอก
ที่เจ้าทางบ้างลองไปว่าอยู่
กูกูอยู่โลกมนุษย์กูจะไปที่อะไรล่ะ ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียเซิร์ฟโดนผีหลอกเหรอไอ้สัตว์
ดีก่อน
กูบอกแล้วว่าบ้านมึงมีผีไม่เชื่อกูไอ้เฮีย
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
กูบอกแล้วบ้านมึงมีผีไอ้สัตว์
ลุงลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุง
ลุง
อะไร
ผมอยากผมอยากย้ายออกจริงๆแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้ซีเรียสเลย
อ่ะเล่ามาเล่ามา
แล้วว่าผมจะไม่อยู่ละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า มันไอ้นี่แล้วลุงมันไปไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วตอนเนี้ย
ไม่ถึงไม่ถึง
มันเรื่องใหญ่แล้วไงประเด็นอะ
เรื่องใหญ่ยังไงพี่
เริ่มเล่นใหญ่แล้วเริ่ม
มันเล่นใหญ่เขาเล่นใหญ่แล้วเขาเล่นใหญ่แล้ว
อ๋อผีเขาเล่นใหญ่แล้ว
เขาเล่นใหญ่
ใช่
ฝั่งนู้นนะใช่
ฝั่งนู้นเขาเล่นใหญ่แล้วเหรอเอาว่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 าเดี๋ยว
เขาไม่ยอมมาคุยทีซีเขาเล่นไงเขาเล่นเซิร์ฟก่อนเลย
ยอมตกลงใบอ่ะเนาะ
ว่ามาเซิร์ฟ
พี่เซิร์ฟ
อะไรนะ
เอาว่ามาสิ
ผม
มันโดนอะไรมัน
แค่ผมแค่อยาก
โดนอะไรเล่าลุงฟัง
อยากอยากอยากออกเฉยๆอยากอยากย้ายออก
แล้วผีอ่ะ
เพราะอะไร
ก็ก็
ผีเซิร์ฟเอาไปด้วยผีเซิร์ฟ
พี่ก็เล่าให้ว่าคุยกับผีให้ผีไอ้ให้ผีไอ้ออกแทนดิ
เอาว่ามาว่าเขาเขาเขามาแบบไหนอ่ะเขามาเขา
ไอโฟนแล้วกัน
เขามาแบบไหนเขามาแบบไหน
ไม่ได้มาแบบไหนเลย ผมแค่แค่อยากอยากย้ายออกเฉยๆมันร้อน อาบน้ำก็ลำบากลุงถามว่าจุกเดียจุกอาบน้ำก็ลำบากเลยปะ
ได้ครับ
น้ำร้อนแบบร้อนเหมือนกับ
มีนกมาดูด้วย
ลองรอทุ่มสองทุ่มมาน้ำหายร้อนอ่ะ
เหรอ
มันมันจะครบสัญญา
ก็เปิดทิ้งไว้
เลยคิดว่า
ได้แล้วแต่แล้วแต่
อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังพี่
แล้วไปอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านก่อนเหมือนเดิม
ได้จุกอ่ะ
เดอะโฟร์ผมจะไปเดอะโฟร์เฝ้าเดอะโฟร์เป็นยาม
เอาดีๆเอาดี
ไม่จุกก็มึงก็อยู่ให้ครบสัญญาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มึงไหว
อยู่กับมึงเลยควาย ไอ้อยู่กับมึงไอ้สัตว์เว้ย
ไม่เนี่ยหลังบ้านกูมันยังว่างเว้ยอย่างที่คุยกันไง หลังบ้านอ่ะ
พูดให้กูกลัวแล้วก็หนีมึงบ้าปะเนี่ย
เออ อันนี้จริงๆไอ้
ไม่เว้ยกูอ่ะกูกูอ่ะก็เคยเจอ แต่แต่เขาไม่ได้มาอะไรทุกบ้านอ่ะมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วเว้ยคือบ้านบ้านบ้านเก่ากูใช่ไหมบ้านเก่ากู
จริงแล้วมึงไม่อยู่ต่อไง
บ้านเก่ากูอ่ะคนสูงสูงใช่ป่ะคนสูงสูงเป็นผู้ชายสูงสูงอ่ะเดินแบบเดินมีคนเห็นนะแล้วเขามาเล่าให้กูฟังว่า เนี่ยเห็น แล้วทีเนี้ยมีคนมานอนบ้านกูเว้ยคือกูมองว่าถ้ามีคนคิดคิดไม่ดีกับบ้านกูอ่ะเขาเขาจะโผล่มาเว้ยอันนี้จริงๆกูไม่ได้กลัวนะ
อะไรตั้งไปค้าบ้านเฮีย
ไม่เลยไม่เลยพี่เดี๋ยวก่อนมาลงรถก่อนมาลงรถเอาเอาเป้าก่อน
ไม่ขออาหารด้วยขออาหารด้วย
เพราะมันเอาฮาคีมาเอาฮาคีมา
เจ็ดสาม
มันเอาฮาคีมามันเอาเรา
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กล่องมาด้วยเจ็ดสามห้าไอ้เหี้ยอาหารไอ้สัตว์กูไม่ไม่ได้
ขอบใจเธอที่มาซื้อ
สายยาไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ผมรับฝากครับลุง
เอามาดิเอามาดิเอามาดิมาฝากดิมาฝากดิกูมีเกาะไงสัตว์เอามาดิมาดิ
ผมขาดขาดเจ็ดอันครับ
โอ้เจ็ดอันไม่พอเอ้ยได้ได้ได้เลข
เลขหกสามศูนย์ครับ
เขาพอดีเขาพอดี
ตายป่ะตายป่ะพี่พี่ชลิปตายป่ะ
ลุยลุยลุยไฟใหญ่ไฟใหญ่ไฟใหญ่ทุกคน
ชุบนะ
ไปบนปั๊มบนปั๊ม
พี่ชลิปนะ
ไอ้เหี้ย
ทีมให้ไว้กูทีมให้
ต้องโทรมาถ้าไม่มีเคโดม
กูแตก
ชลิปตื่นพี่
เอาแล้วทำไมกูเก็บ
มีอะไรคิดป่ะเปิดดิ
เอาไอ้เหี้ยกูแตกแตกสัตว์
อาบัตตา
แจ็คเอาดิแจ็คเอาดิแจ็คแจ็คผู้หญิงคนเดียวไอ้สัตว์เออไอ้เหี้ยชุบกูด้วย
จอก
ชุบชุบเจ้าที่ชุบเจ้าที่ชุบที่ชุบที่ชุบเจ้าที่ชุบเจ้าที่ชุบเจ้าที่แล้วเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เอาไม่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 ขอบใจเธอที่มาซื้อสายไหม
ใครตายเด้งไหนพี่
คุยอะไรที่เย็นไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้กระจอก
เหี้ยโง่
ต่อยนี้ต่อยนี้ต่อยนี้สวยต่อยนี้เออต่อยไปล้ำไป
อันนั้นนี่อันนั้นนี่เหี้ยกูไม่มีเกาะสัตว์ไม่มีเกาะกูจะเล่นอยู่เอาปืนยิงหมดเลยไล่ปืนยิงเล่นหมดเลยเอาปืนยิงเอาปืนยิงเอาปืนยิง
ปากไอ้สัตว์มาอุดปากกูดิ
ยิงล้อไปด้วยยิงล้อไปด้วยยิงล้อไปยิงล้อทุกคันยิงล้อทุกคัน
หัวกิมจิ
เอามันเคยแดกเหรอไอ้สัตว์หัวกิมจิอะเป็นยังไงอะไม่เคยแดกว่ะสัตว์
ขอบใจเธอที่มาซื้อสายไหม ไม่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 
ยิงไปยิงไปยิงไปตัวอุ้มศพอะ
มึงไม่ครบมึงโดนกูแล้วถ้ากูยังรอด
มียากันปะมียากันเทเซอร์ปะ
อยู่อ่ะ มึงเอาให้ครบนะ
ยาเทเซอร์ปะ
มึงดูหน้ากูไอ้ร้านแล้วมึงดูไว้มึงดูหน้ากูไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไม่เออหรอกยาว
รู้นะ ไอ้อะ
ไอ้เหี้ย บารมีเมียบ่นคุยแล้วไอ้สัตว์
ขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ไอ้เหี้ยกลัวจังเลย
ล้อมันตัดล้อมันเยอะ
ชนรถพี่ไปไหนอ่ะ
มียากันปะเชอริฟ
มีครับลุง
เอามาดิเอามาดิเอามาดิอยู่กูสองคนเนี่ยอย่าอย่ามันขึ้นรถเลยไอ้เหี้ย
ให้เขาเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
ยิงร้อยหมดยิงร้อยหมด
คุณพี่เปา
เด้งเนาะ
เดี๋ยวชุบความต่อเดี๋ยวชุบความต่อ ชุบความแล้วนะชุบความแล้วนะชุบความแล้ว
โอ้ยเป่ายังบัง
เลข หกเฮ้ยหกเก้าเจ็ด
เหี้ยแก๊งชั้นต่ำไอ้สัตว์
ในบ้าน
เฮ้ยไปยิงไอ้ช่วยเซิร์ฟออกมาที่ด้านซ้ายเนี่ย
บังบังบังซ้ายป่ะ โอเคโอเคชุบชุบบังอยู่ชุบบังอยู่
ช่วยไปเซิร์ฟดิช่วยไปเซิร์ฟดิ เอาปืนยิงให้หน่อยปืนยิงให้หน่อยปืนยิง
เฮ้ยปืนครับลุง พี่บิงปืนปืนปืนมีปืนไหมพี่บิง
เอาเร็ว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 เฟรมเฟรมมารีบทำความดีให้เขาเห็นเร็ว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 มาทำนี่ทำความดีเร็วไอ้เหี้ย ความดีเขาเห็นหน่อยเลยสัตว์เขาได้สงสารมึงเลยข้อมึงต่อไอ้เหี้ยขยะ
แจ้งจับไปเลยแจ้งจับไปเลยแจ้งจับไปเลย
ยังจับเลยแฮปอะไรแฮป
ยาแดงเอ้ยสวยพี่
ไอ้ไหนไอ้
เฮ้ยพี่แกมีข้าว
มีมีเปล่าอะไรน้อง มีเต็มหมดเลย
ยาแดงเหรอพี่ปั๊มแดง
ไปเรเบลแป๊บนึงแจ็ค เออวันนี้วันนี้จะเล่าอะไรให้ฟัง วันนี้ผมไปซัดสามสี่มานะครับ ผมไปซัดสามสี่มา ซัดเส้นเส้นไอ้ที่ถ่ายรูปสวยๆอะขับวนใช่ป่ะ ขาขาไปอะไม่ได้ซัด ใช่ไหมขากลับอะซัดซัดแบบสุดปอกเลยนะ อ่ะพอซัดเสร็จใช่ป่ะติดไฟแดงข้างหน้าพอดี ผมผมก็จอด ไอ้เหี้ยควันเต็มหลังรถเลยสัตว์ ควันแบบควันขาวอะเต็มหลังรถเลยเต็มแบบเต็มเลยแล้วคนต่อต่อท้ายผมอะแล้วเราก็ลมควันหลังรถอะควันแบบ โคตรเยอะ เออควันแบบควันเยอะมากๆอะแล้วผมก็เปิดประตูดูไอ้เหี้ยตกใจสัตว์รถกูเป็นเหี้ยอะไรไม่ได้ทำไมควันออกจากท่อควันขาวเยอะขนาดนั้นวะ คือกระบะกระบะซิ่งก็สู้ผมไม่ได้อะ ไม่ได้พังนะไม่ได้พังพี่อ๋ออ่าผมโทรไปถามพี่ตูนบอกว่าปกติปกติเพราะว่ามันเป็นเครื่องใหม่อยู่แล้วเราซัดอย่างเงี้ยแบบ เราซัดไปแล้วควันควันมันก็ออกมาแต่ว่ามันออกมาแป๊บเดียวนะครับ ก็จนกว่าไฟแดงอ่ะจะออก จนกว่าไฟแดงอ่ะผมขับไปเรื่อยๆมันก็หายไป โบไม่ได้ขาดครับโบไม่ได้ขาด เหมือนแบบว่าเครื่องมันยังใหม่อยู่อ่ะแล้วเราไม่ได้ซัดอ่ะ อุณหภูมิมันยังยังไม่ดีอ่ะมันยังไม่คงที่น้ำมันหรือว่าอะไรมันยังไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เรื่องรถอ่ะครับ โอเค ทำไมของอ๋อของในตู้กูหายกูต้องไปรับของไอ้เหี้ยกูถึงว่า ไอ้สัตว์ ของในตู้หายหมดเลย กูต้องทำไงวะไอ้เหี้ย ยังไม่ run-in ไม่รถผมมา run-in แล้วพี่อ๋อเขา run-in ให้แล้วคือออกจากอู่ซัดได้เลยแต่ว่า เดี๋ยวผมเอาไปให้พี่อ๋อดูว่ามันเป็นเพราะอะไรควันมันถึงเยอะขนาดนั้นอะ แล้วก็เวลาเวลาเราซัดใช่ป่ะเกียร์สามอะเกียร์สามเวลาซัดสุดปอกไปที่แปดพันรอบใช่ไหม มันจะมีควันออกมาที่มันเยอะมากๆไว้ตั้งแต่สอง สับสองสับสามอะควันแบบขโมงเลยอะขโมงแบบฉุยเลยอะยิ่งกว่ากระบะ แต่ว่ามันมีไฟออกมาด้วยนะโป้งโป้งยิงออกมาแล้วควันมันก็ออกมาพร้อมกันพอดี แต่ต้องให้พี่อ๋อเช็คดูครับว่าทำไมควันมันเยอะขนาดนั้น โอ้แต่ตอนจอดรถแบบตกใจมากอะ คิดว่าแบบ รถกูพังแล้วอะทำไมมันไอ้นี่วะ อะไรอะ ความเร็วเท่าไหร่ประมาณสองร้อยห้า
ลุงครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุง
เออว่าไง บอล
ครับทำอะไรครับลุง
ต่อแถว
เขาถามทำอะไรอ่ะ
รับของปะไม่รู้อะอันนี้ต่อแถวทำอะไรอะครับ
รับรับของครับลุง
เออใช่
ของมันก็หายผม
แล้วบอลเป็นไงบ้างใกล้ตายยังมึงอะ
ยังไม่ตายครับลุงกำลัง
โอเค
จะคุยนะครับ คุยจบเนี่ยวันนั้นเบรกไว้ยังไม่ได้คุยเลยผมเพิ่งจะมาคุย
เออ
ลุงเป็นไงบ้างครับลุง
เอฟ ซี จาก
อะไรนะ
ครับลุง
หมายถึงว่าลุงเป็นยังไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่า
สบายดีสบายดี ตอนนี้ของหายโทษทีนะทุกคนผมติด story อยู่ครับผมเลยต้องรีบ
จริงครับผม
ตอนนี้เพื่อนโดนอุ้มอยู่เต็มเต็มเต็มเลยน่ะ
ผมมากับลุงครับ ผมมากับลุง
ด่าได้นะครับแต่อย่าละอย่ารับหลังพอแค่นั้นแหละ
จริงครับ ผมมากับลุงครับ ขอต่อด้วยนะครับลุง
แต่ไอบอลไม่มี story นะครับไอบอลน่ะไอบอลมันไม่มี story นะ
ผมมากับลุงครับมา
ไม่ไม่ได้มาครับผมมาคนเดียวครับตะกี้เนี่ย
เอาลุงไม่เหมือนที่เราคุยไว้เลยอ่ะให้ผมมาด้วยดีลุง
อันนี้ไปต่อแถวไอ้เหี้ย
ก็ของหายเหมือนกันครับลุง
นู่นน่ะแอดมินอยู่นู่นคนนึงนั่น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 ฮัลโหลแอดมิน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 
ไม่ครับ
ของหายครับของหายหมดตู้เลย
เอ็กต้าครับของหายเหมือนกันครับรออยู่ครับ
ขอด่วนๆมี story อยู่
ทำอยู่ครับ
อะไรนะ
มี story ครับมี story
พี่เขาน่าจะ
ไหนเอ็กอะ
โอ้ถ้ารอพี่เอ็กก็เราเหมือนรอลุงตู่ครับลุงเหมือนรอลุงตู่แบบ
ไหนเอ็กอะ
อยู่ตรงนู้นนะครับลุง
ไหนนู่นน่ะ
ครับตรงทีซีครับ
ไอ้เชี่ยทำไมตู้เชี่ยเอ็กทำให้กูก่อนดิกูติด story อยู่ไอ้สัตว์
ทำไม่อยู่ทำไม่อยู่แป๊บนึงสิ
ตัวทีนะทุกคนผมติด story อยู่ครับ ของหายหมดเลย
เดินกำลังเอาของย้ายให้อยู่
แล้วจำได้หรอว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ
มีมีมีหลอกหมดเลย
โอเค แล้วทำไมตู้มันเปิดตลอดยี่สิบสี่เดี๋ยวเนี้ยไอ้เหี้ยมัน bug อะไรวะเนี่ยแม่งเปิดเนี่ยกูอยู่ตรงนี้มันยังเปิดตู้กูได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยอะไร inventory เนี่ย
อ้าวเปิดตู้อะไรน่ะ
อะไร ไม่มันไปเปิดที่เลเบลไงแล้วมัน delay มาถึงตรงนี้เลยประมาณสิบห้ารอบแล้วเนี่ยของไม่มีเพื่อนก็โดนอุ้มเนี่ยเร็วๆ ได้ยังได้ยัง ใช่ใช่ควันขาวแบบเต็มอ่ะแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนอะเหมือนเหมือนตอน burn ยางอะ feel เหมือน burn ยางเผารถตอนแข่งเลยอะ ตอนตอนแข่ง drag อะ feel นั้นเลย เออเหมือนพ่นยุงอะ เยอะเยอะ โหยิ่งกว่าปิ้งไก่อีกไอสัตว์ ผมต้องเปิดกระจกอะ เฮ้ยผมต้องเปิดเปิดประตูอะ กลิ่นแม่งเข้ารถอะ
มันมันจะมีสิทธิ์ได้ครึ่งนึง
คิดว่าไฟไหม้นะจริงๆคิดว่าไฟไหม้นะเว้ยผมก็เลยหันไปดูเปิดประตูไปดูเฮ้ยเหี้ยถ้าไฟไหม้ขึ้นมาทำไงวะอะไรประมาณถังดับเพลิงก็ไม่ได้ซื้อ
เรียบร้อยเปิดตู้เก่าได้เลย
ครับ ถังดับเพลิงก็ไม่ได้ซื้อด้วยบอกให้พี่อ๋อซื้อมาให้ยังไม่ได้ซื้อให้ผมเลย
เอาเอาไหมคะเอาไหม
ไม่เป็นไรครับมันเต็มอยู่แล้ว
เชี่ยเอ้ยกระเป๋า
พี่ชายครับมีปูนขายไหมครับ
ไม่มีครับพี่
โอเคครับ
ครับพี่
ลุงทำอะไรลุงเอาเอากระเป๋าใช่ไหม
เออเอากระเป๋า ทำอะไรมึงอ่ะ
ผมมามาเอากระสุนแล้วก็มาเซ็ตของในช่วยเพื่อนครับ
เร็วๆเลย กูมีกระสุนนะยาวปะ
อ๋อผมมีครับ
ว่าไงนะครับพี่ ขายเท่าไหร่ครับพี่
ไอ้เชี่ยกว่าจะใส่เสร็จนะไอ้สัตว์ตรงนี้
ได้ครับได้ครับ พี่ชายมีเงินแดงขายสักสองพันไหมพี่ เดี๋ยวครับพี่ผมเลขห้าหกสามครับเลขแล้ว
บัตรอะไรวะ อ๋อไอ้เชี่ยบัตรเนี้ยเหรอเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บมันเขียนว่าอะไรนะอะไรวะอะไร อะไรสักอย่าง มันเขียนว่าอะไรวะอ๋อเนี่ย เชี่ย เชี่ยโอ้ย ใครนินทากูไอ้เหี้ย น่าจะเริ่มไม่สบายละดูทรง รู้ว่าลูกก็เป็นไข้เสือก กิน ขนมแบบว่า กินไก่อันเดียวกันก็ให้กัดจะกินใช่ไหมไอ้กัดมันก็เลียเลียมันไม่อร่อยมันก็ไม่กินเรียบร้อยผมก็กินต่อสัตว์ไข่แดกชัวร์ป้าบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสืบ เป็นทั้งบ้าน ไอเตอร์ก็เป็นไอ้กัดก็ไอ้กัดเป็นก่อน แล้วไอเตอร์ก็เป็นแล้วผมก็เป็นตาม